คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของด่วนเก้าเก้าแม่กองด่วนเก้าเก้าแม่กองงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกด่วนเก้าเก้าแม่กองให้สองชุดชุดแรกให้เลขสี่กับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สอง สี่หกถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดหกชุดสามตัวให้ ห้าสี่สอง หนึ่งเจ็ดสอง เก้าเจ็ดหกและอีกชุดหนึ่งให้เลขห้ากับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีศูนย์ ห้า หก ห้าถ้าเลขแปดมาก็จะมีศูนย์ แปด หก แปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาด่วนเก้าเก้าแม่กองให้เจ็ดสามผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดสามให้เจ็ดสามออกเจ็ดสามถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ด่วนเก้าเก้าแม่กองอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตัวได้อาจารย์ไก่ลาดพร้าวงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกอาจารย์ไก่ลาดพร้าวให้สองชุดชุดแรกให้เลขสี่กับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เก้าถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้าและอีกชุดหนึ่งให้เลขศูนย์กับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีหนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ถ้าเลขแปดมาก็จะมีหนึ่งแปด สี่แปด ห้าแปด เก้าแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ไก่ลาดพร้าวให้เจ็ดสามผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกแปดเจ็ดสามให้เจ็ดสาม เจ็ดสามถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อาจารย์ไก่ลาดพร้าวอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำตัวอูดเชียงใหม่งวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกอูดเชียงใหม่ให้สองชุดชุดแรกให้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสี่เลขหกและอีกชุดหนึ่งให้เลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอูดเชียงใหม่ให้เจ็ดสามผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก แปดเจ็ดสามให้เจ็ดสามออกเจ็ดสามถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้อูดเชียงใหม่ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตัวรวยทั่วไทยออนไลน์งวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกรวยทั่วไทยออนไลน์ให้เลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดเลขศูนย์ชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ แปด สี่ถ้าเลขห้ามาก็จะมีสอง ห้า สาม ห้า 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 แปด ห้าถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีสอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ดถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีสอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยทั่วไทยออนไลน์ให้สามเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออกแปดเจ็ดสามเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดสามให้สามเจ็ด สามเจ็ดถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้รวยทั่วไทยออนไลน์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำตอบสุภาพบุรุษงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกสุภาพบุรุษให้สองชุดชุดแรกให้เลขสี่กับเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก สี่ แปดถ้าเลขเก้ามันก็จะมีเก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า หก เก้า แปดและอีกชุดหนึ่งให้เลขศูนย์กับเลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มันก็จะมีหนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ถ้าเลขหกมันก็จะมีหนึ่ง หก สี่ หก เจ็ด หก แปด หกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสุภาพบุรุษให้สาม เจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดสามให้สามเจ็ดออกเจ็ดสามถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้สุภาพบุรุษยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาตัวดาวมงคลงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกดาวมงคลให้เลขสี่ เลขเจ็ดเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่ ศูนย์ สี่ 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 เก้าถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เก้าถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปด ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาดาวมงคลให้สามเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกแปดเจ็ดสามเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดสามให้สามเจ็ด สามเจ็ดถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ดาวมงคลยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนคำตัวโหนสายทานงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกโหนสายทานให้เลขเก้าเลขสี่เลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขเก้ามันก็จะมีเก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ดถ้าเลขสี่มันก็จะมีสี่ หนึ่ง สี่ หกถ้าเลขเจ็ดมันก็จะมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด หกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาโหนสายทานให้แปดเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออกแปดเจ็ดสามให้แปดเจ็ด แปดเจ็ดเข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้โหนสายทานยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่อจิตรกรงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจิตรกรให้เลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มันก็จะมีสี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ถ้าเลขห้ามันก็จะมีห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า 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 เจ็ด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ถ้าเลขเจ็ดมันก็จะมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด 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 เก้า เจ็ด ศูนย์สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจิตรกรให้แปดสามผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออกแปดเจ็ดสามให้แปดสาม แปดสามเข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้จิตรกรยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนเข้ามาตัวปอปราสาททองงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกปอปราสาททองให้เลขสี่กับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีหนึ่งสี่ สามสี่ เก้าสี่ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีหนึ่งเจ็ด สามเจ็ด เก้าเจ็ดชุดสามตัวให้ หกหนึ่งสี่ แปดสามสี่ สองหนึ่งเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาปอปราสาททองให้แปดเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกแปดเจ็ดสามให้แปดเจ็ด แปดเจ็ดเข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้ปอปราสาททองยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตเข้าตัวเก่งตลอดสี่สิบปีงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเก่งตลอดสี่สิบปีให้เลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ เก้า สี่ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ดชุดสามตัวให้ หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด หก สี่ สอง เก้า เจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเก่งตลอดสี่สิบปีให้ แปดเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกแปดเจ็ดสามให้แปดเจ็ด แปดเจ็ดเข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้เก่งตลอดสี่สิบปียังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตเข้าตัวแหล่งเซียนงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกแหล่งเซียนให้เลขสี่เลขเจ็ดเลขศูนย์ชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่แปดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแหล่งเซียนให้สามแปดกับเจ็ดแปดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกแปดเจ็ดสามให้สามแปดกับเจ็ดแปด สามแปดกับเจ็ดแปดเข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้แหล่งเซียนยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็เลยเข้ามาตัวสามเหลี่ยมนำโชคงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกสามเหลี่ยมนำโชคให้เลขห้ากับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามันก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหกถ้าเลขเจ็ดมันก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสามเหลี่ยมนำโชคให้แปดสามผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกแปดเจ็ดสามให้แปดสาม แปดสามเข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้สามเหลี่ยมนำโชคยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตเข้าตัวอ่างชัยนาทงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกอ่างชัยนาทให้เลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดชุดสามตัวให้ ห้าสี่ศูนย์ แปดห้าเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอ่างชัยนาทให้ แปดสาม ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก แปดเจ็ดสาม ให้ แปดสาม แปดสาม เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อ่างชัยนาทจะจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตอบพญาดงชมแดงงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพญาดงชมแดงให้สองชุดชุดแรกให้เลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก สี่ถ้าเลขห้ามาก็จะมีศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้าและอีกชุดหนึ่งให้เลขสามเลขห้าเลขแปดเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมันก็จะมีสาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม เจ็ดถ้าเลขห้ามันก็จะมีห้า หนึ่งห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพญาดงชมแดงให้ แปดสาม ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออก แปดเจ็ดสาม ให้ แปดสาม แปดสาม เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้พญาดงชมแดงยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อคำต่อบารมีเจ้าพ่องวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกบารมีเจ้าพ่อให้เลขสี่เลขเจ็ดเลขศูนย์ชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หกถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หกถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หกชุดสามตัวให้ แปด สี่ สอง หก เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาบารมีเจ้าพ่อให้ แปดสาม กับ แปดเจ็ด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออก แปดเจ็ดสาม ให้ แปดสาม กับ แปดเจ็ด แปดสาม กับ แปดเจ็ด เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้บารมีเจ้าพ่อยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อก็เลยเข้ามาตัวเลขวิ่งมือหนักงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขวิ่งมือหนักให้เลขแปดเลขสี่เลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดหนึ่ง แปดห้าชุดสามตัวให้ หกแปดหนึ่ง เก้าแปดห้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งมือหนักให้เลขแปดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออก แปดเจ็ดสาม ให้เลขแปดเลขแปดเข้าหลักร้อยของเลขท้ายตามตัวท้ายชุดที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันเมื่อวันนี้เลขวิ่งมือหนักยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนคำตอบซัดจือเถลางวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซัดจือเถลาให้เลขแปดตัวเดียวให้เลขแปดชุดสองตัวให้แปดสี่ แปดเจ็ดชุดสามตัวให้สองแปดเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าคนนี้ซัดจือเถลาจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาต่อซื่อกงงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซื่อกงให้เลขเจ็ดตัวเดียวให้เลขเจ็ดชุดสองตัวให้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ซื่อกงจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำตกกระต่ายบนล่างงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกระต่ายบนล่างให้เลขสี่กับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่แปด สี่เก้าถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้กระต่ายบนล่างจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อกันเลยเข้ามาตัวรวยทางประเทศงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกรวยทางประเทศให้เลขสามตัวเดียวให้เลขสามชุดสองตัวให้สามห้า สามเจ็ด สามแปดชุดสามตัวให้แปดสามสี่ เก้าสามห้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้รวยทางประเทศจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำต่อจักรวาลโชคงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจักรวาลโชคให้สองชุดชุดแรกให้เลขสี่กับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่หกถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดหกชุดสามตัวให้ เก้าแปดหกและอีกชุดหนึ่งให้เลขศูนย์เลขห้าเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าแปดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้จักรวาลโชคจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่อลูกไทยงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกลูกไทยให้เลขเจ็ดกับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดเก้าชุดสามตัวให้สามเจ็ดสี่ สองเจ็ดหก ศูนย์เจ็ดเก้าถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แปดเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ลูกไทยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าตัวได้อาจารย์ชนะเลิศงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกอาจารย์ชนะเลิศให้สองชุดชุดแรกให้เลขหนึ่งเลขสี่เลขศูนย์ชุดสามตัวให้แปดสี่สอง หนึ่งสี่ห้า หกสี่เจ็ด สามสี่เก้าและอีกชุดหนึ่งให้เลขเก้ากับเลขหนึ่งชุดสองตัวให้เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ชนะเลิศจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาตัวเลขกระต่ายดำงวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกระต่ายดำให้เลขเจ็ดกับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปดถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดหนึ่ง แปดห้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้กระต่ายดำจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อคำตรวจตำราเรียงเบอร์งวดประจำที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกตำราเรียงเบอร์ที่สองชุดชุดแรกให้เลขสี่กับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ดถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดศูนย์ แปดสาม แปดเจ็ดและอีกชุดหนึ่งให้เลขห้ากับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเก้าถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ตำราเรียงเบอร์จะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เงิน ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง ชุดทอง สองห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ